ดูสิครับ พี่ชายย้อมผมไม่นาน ผมขาวก็ขึ้นมาอีกเยอะ ย้อมบ่อยๆ ก็ไม่ดีต่อร่างกาย ผมจะสอนวิธีล้างผมขาวให้นะครับ หนึ่ง ผมไม่ใช่ครีม AB ผมก็ไม่ใช่โฟมย้อมผม ตอนนี้แม้แต่พ่อผมก็ไม่ใช้โฟมย้อมผมแล้ว โฟมย้อมผมใช้แล้วทำให้ผมเสีย แนะนำให้ผู้ชายใช้ครีมย้อมผมแบบบำรุง ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวดูดีหรูหราแค่ไหน สิ่งที่ผู้หญิงจดจำไม่ลืมเลือน คือผมสีดำเงางามเท่านั้น นี่แหละตัวช่วยนั้น ไม่ต้องผสมไม่ต้องเจือจาง บีบออกมาใช้ได้เลย เหมือนกับการสระผม นวดให้ทั่ว แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด สีธรรมชาติและเงางาม พี่ๆ ทั้งหลาย แบบซองนี้อย่าใช้อีกเลย มีครีมสองชนิดข้างใน ดูสิมีช่องคั่นตรงกลาง นี่คือครีมย้อมผมเคมี อย่าใช้อีกเลย ตอนนี้เราใช้แบบนี้กัน ครีมย้อมผมแบบเดี่ยวที่ไม่ต้องผสมหรือเจือจาง คุณบีบลงบนผิวหนังได้เลย บีบลงบนหน้าผากก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่มีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ จะไม่บังคับให้ติดสี เราใช้กระดาษทิชชู่เช็ดเบาๆ มาดูกัน เช็ดเบาๆ สะอาดหมดจด วิธีใช้ก็ง่ายมาก ใช้กับผมแห้งๆ นวดให้ทั่วก็พอ นวดให้ทั่วถึง ทำให้เกิดฟองนุ่มๆ หอมๆ บริเวณที่มีผมขาวเยอะ เช่นหน้าผาก ข้างๆ หูให้นวดเพิ่มอีกหน่อย เรารอสักครู่ ล้างออกด้วยน้ำสะอาด มาดูผลลัพธ์กัน พี่ๆ ครับ สีน้ำตาลเข้มย้อมเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง ดีใช่ไหมครับ สำคัญคือมันปกปิดผมขาวได้ด้วย ใครอยากเปลี่ยนสีผม หรืออยากปิดผมขาว กดลิงก์ในวิดีโอมาดูกันครับ